สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicine คลินิกนี้มีคำตอบกับ Part สอง ครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของการสาธารณสุขเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของมาตรวัดทางระบาดวิทยาครับ อาจจะฟังดูเป็นศัพท์เทคนิค แต่จริงๆแล้วมันคือเครื่องมือที่นักระบาดวิทยาใช้ในการถอดรหัสภาษาของโรคระบาด ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวัน ค่าความเสี่ยงต่างๆ ที่เราได้ยินกันจนคุ้นหูช่วงโควิดที่ผ่านมา ทั้งหมดมันมีที่มาที่ไป มีวิธีการคำนวณ และมีความหมายซ่อนอยู่ครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้กันนะครับ เราจะค่อยๆ สร้างความเข้าใจไปทีละขั้น เหมือนต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้นจนเห็นภาพใหญ่ทั้งหมด เราจะเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกไปที่ความชุก อุบัติการณ์ความรุนแรง แล้วไปจบที่เครื่องมือพยากรณ์อนาคตอย่างค่า R number ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือแต่ละชิ้น เราต้องเข้าใจเป้าหมายใหญ่ของมันก่อนครับ โดยหลักๆ แล้วเนี่ย ระบาดวิทยาพยายามที่จะตอบคำถามสำคัญเกี่ยวกับโรคอยู่ สาม ข้อด้วยกัน คำถาม สาม ข้อนี้คือแกนหลักของทุกอย่างเลยครับ ข้อแรกคือ ภาระโรคหรือ burden คำถามนี้เหมือนการกดปุ่มหยุดเวลาแล้วถามว่า ณวินาทีนี้เลยมีคนป่วยในสังคมเรามากน้อยแค่ไหน มันคือการวัดขนาดของปัญหาที่ระบบสาธารณสุขต้องแบกรับอยู่ณปัจจุบันครับ ข้อ สอง คือความเสี่ยงหรือ risk อันนี้จะเป็นการมองไปข้างหน้าครับคำถามคือสำหรับคนที่ยังแข็งแรงดีอยู่ตอนนี้ พวกเขามีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคนี้ในอนาคตมากแค่ไหน มันคือการวัดโอกาสที่จะเกิดผู้ป่วยรายใหม่ขึ้น และข้อสุดท้ายพลวัตหรือ dynamics ซึ่งมักจะใช้กับโรคติดเชื้อเป็นหลักครับคำถามคือ โรคนี้มันแพร่กระจายจากคนสู่คนได้เร็ว และมีประสิทธิภาพแค่ไหน มันเหมือนไฟป่าที่ลามช้าๆ หรือลามแบบโหมกระหน่ำมาตรวัดทุกตัวที่เราจะคุยกันในวันนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามข้อใดข้อหนึ่งใน สาม ข้อนี้ เพื่อให้เราได้ภาพรวมที่สมบูรณ์ที่สุดของผลกระทบจากโรคครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ผมอยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ มาตรวัดหลักๆ ที่เราใช้กันเนี่ยมันมีอยู่ สอง ตัวที่เป็นเหมือนหยินกับหยางของวงการระบาดวิทยาเลย นั่นคือ prevalence หรือความชุก กับ incidence หรืออุบัติการณ์ prevalence เนี่ยมันเหมือนการที่เราหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา แล้วถ่ายรูปหมู่แชะเดียวณจุดเวลาหนึ่งครับ ในภาพถ่ายนั้นเราจะเห็นทุกคนที่ป่วยอยู่ในวินาทีนั้น ไม่ว่าเขาจะเพิ่งป่วยเมื่อวาน หรือป่วยเรื้อรังมาเป็นปีแล้วก็นับรวมหมดมันคือภาพนิ่ง ที่บอกภาระโรคในปัจจุบัน ในทางกลับกัน incidence นี่คนละเรื่องเลยครับ มันเหมือนเราเปิดกล้องวิดีโอแล้วกดอัดตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี เราจะไม่สนใจคนที่ป่วยอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เริ่มอัดนะครับ เราจะสนใจเฉพาะว่าระหว่างที่กล้องกำลังอัดอยู่นั้น มีใครที่เพิ่งจะป่วยขึ้นมาใหม่บ้าง มันคือภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวการเกิดโรคใหม่ๆ และสะท้อนถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคครับ โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกที่ตัวแรกกันเลยนะครับ มาดูเครื่องมือที่ให้ภาพนิ่งของเรา นั่นก็คือความชุกหรือ prevalence หัวใจของ prevalence คือคำว่าสัดส่วนหรือ proportion ครับ คำนี้สำคัญมากเพราะมันแปลว่าตัวตั้งหรือตัวเศษ ซึ่งก็คือจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดที่มีอยู่ จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของตัวหารหรือตัวส่วน ซึ่งก็คือประชากรทั้งหมดที่เรากำลังศึกษาเสมอครับ และอย่างที่บอกไปมันนับรวมเคสทั้งหมดทั้งเก่าและใหม่ ณ จุดเวลาที่เราสนใจทำให้มันเป็นมาตรวัดที่สะท้อนถึงภาระโรคที่สังคมต้องแบกรับได้ดีที่สุด ทั้งในแง่ของจำนวนเตียงในโรงพยาบาลที่ต้องใช้ ค่ายาค่ารักษาพยาบาล ไปจนถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมครับ ทีนี้ในโลกแห่งความเป็นจริง มันมีอุปสรรคใหญ่ข้อหนึ่งครับ นั่นคือเราไม่มีทางที่จะไปสำรวจประชากรทั้งหมดได้เลย ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าจะหาความชุกของโรคเบาหวานในประเทศไทย เราจะต้องไปตรวจคนไทยทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติจริงไหมครับ ดังนั้นค่า prevalence ที่เราเห็นตามรายงานการวิจัยหรือในข่าว มันจึงเป็นเพียงค่าประมาณหรือ estimate ที่ได้มาจากการศึกษากลุ่มตัวอย่างเท่านั้นครับ มันไม่ใช่ค่าที่แท้จริงเป๊ะๆซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมมีความไม่แน่นอน หรือความคลาดเคลื่อนแฝงอยู่เสมอ แล้วเราจะทำยังไงให้ค่าประมาณของเรามันน่าเชื่อถือ และใกล้เคียงกับค่าจริงมากที่สุดคำตอบก็คือ มันต้องถูกสร้างขึ้นบนเสาหลักทางสถิติที่แข็งแรง สอง ต้นนี้ครับ ต้นแรกคือการคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่าง หรือ sample size calculation พูดง่ายๆ คือกลุ่มตัวอย่างต้องมีขนาดใหญ่พอครับ ถ้าเราไปถามคนแค่ สิบ คน แล้วจะมาสรุปเรื่องของคนทั้งประเทศ มันก็คงไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ ยิ่งกลุ่มตัวอย่างใหญ่ ความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการสุ่มมันก็จะยิ่งน้อยลง และเสาต้นที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสุ่มตัวอย่างที่ถูกต้อง หรือ random sampling เพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกมา เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรทั้งหมดจริง ๆ ไม่ใช่เลือกมาแต่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เช่น อยากรู้ความชุกโรคในกรุงเทพแต่ไปสำรวจแค่คนที่เดินห้างหรูๆ แบบนี้มันก็ไม่ได้ตัวแทนที่ดีแน่ๆ เราต้องมีวิธีการสุ่มที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสถูกเลือกเท่า ๆกัน เพื่อลดอคติในการเลือกหรือ selection bias ครับ และเมื่อเรารู้แล้วว่าค่าที่เราได้มาเป็นแค่ค่าประมาณ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องทำต่อก็คือการบอกว่า แล้วค่าประมาณนี้มันน่าจะแกว่งไปได้แค่ไหน นี่แหละครับคือที่มาของเครื่องมือที่เรียกว่า ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval C I มันคือการบอกช่วงของค่าที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าค่า prevalence ที่แท้จริงในประชากรทั้งหมด จะตกอยู่ในช่วงนี้ การรายงานค่าประมาณเดี่ยวๆ โดยไม่มี C I กำกับ ก็เหมือนการบอกทางโดยไม่บอกว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้แค่ไหนครับ ประโยคนี้คือหัวใจของการแปลผล C I เลยครับ ยิ่งช่วงมันแคบเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายความว่าค่าประมาณของเรามีความแม่นยำสูงมากเท่านั้น
ลองนึกภาพนะครับ ถ้าผลวิจัยบอกว่าความชุกคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยมี ซี ไอ อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โห อันนี้คือแม่นมาก เราค่อนข้างมั่นใจในตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าผลออกมาว่าความชุกคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ ซี ไอ คือ สองเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละครับ แบบนี้มันกว้างเป็นมหาสมุทรเลย แทบจะบอกอะไรเราไม่ได้เลย มันแปลว่าค่าประมาณของเรานี่แกว่งสุดๆ ไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลยครับ
ลองดูตัวอย่างจริงจากการศึกษาเรื่องไข้หวัดหมูกันครับ การรายงานแค่ว่าค่าความชุกคือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่ายังให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ ที่ถูกต้องคือต้องรายงานพร้อมช่วงความเชื่อมั่นด้วย ซึ่งในที่นี้คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้บอกเราว่าแม้ค่าประมาณที่ดีที่สุดจากกลุ่มตัวอย่างคือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ค่าที่แท้จริงในประชากรทั้งหมดก็มีความเป็นไปได้ที่จะต่ำถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรืออาจจะสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ มันทำให้เราเห็นภาพของความไม่แน่นอนและไม่ยึดติดกับตัวเลขตัวเดียวมากเกินไปครับ
เอาละครับเพื่อให้เข้าใจแนวคิดนี้อย่างถ่องแท้ เรามาลองฝึกคำนวณแบบง่ายๆกันดูสักข้อนะครับ จะได้เห็นว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
จากโจทย์นะครับ เราแค่ต้องระบุตัวเศษกับตัวส่วนให้ถูก ตัวเศษคือจำนวนคนที่มีภาวะสุขภาพนั้นอยู่ ซึ่งก็คือ สี่ร้อยหกสิบแปด คน ส่วนตัวส่วนคือประชากรทั้งหมดที่สำรวจ ซึ่งก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน เราก็แค่นำตัวเศษหารด้วยตัวส่วน คือ สี่ร้อยหกสิบแปด หารด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เจ็ด แล้วเราก็นิยมแปลเป็นเปอร์เซ็นต์โดยการคูณ หนึ่งร้อย เข้าไป ก็จะได้คำตอบสุดท้ายคือ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม ง่ายๆแบบนี้เลย
คราวนี้ลองดูสถานการณ์ที่ท้าทายขึ้นมาอีกนิดนึงครับ โจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาค่า point prevalence หรือความชุกณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งเป๊ะๆ ซึ่งก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า โดยต้องอาศัยการตีความจากแผนภาพไทม์ไลน์อย่างระมัดระวังครับ
วิธีการแก้โจทย์ข้อนี้ก็คือ ให้เราจินตนาการว่ามีไม้บรรทัดใสๆอันนึงครับ แล้วเราเอาไปวางทาบในแนวตั้งตรงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า บนแผนภาพแกนต์ชาร์ต จากนั้นก็กวาดสายตาดูเลยครับว่ามีแถบแสดงช่วงเวลาป่วยของผู้ป่วยคนไหนบ้างที่เส้นไม้บรรทัดของเราลากผ่าน นั่นแหละครับคือคนไข้ที่ยังคงป่วยอยู่ในวันนั้น ซึ่งถ้าดูจากแผนภาพก็จะเห็นว่าเป็นผู้ป่วยหมายเลข หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า และ สิบ นับรวมกันได้ทั้งหมด หก คนพอดี
เมื่อเราได้ตัวเศษคือ หก คนแล้ว และเรารู้อยู่แล้วว่าประชากรทั้งหมดในกลุ่มนี้มี ยี่สิบ คน เราก็นำ หก หารด้วย ยี่สิบ ครับ ก็จะได้ค่า point prevalence ณ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสาม หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ
ยอดเยี่ยมครับ เราเคลียร์เรื่องภาพนิ่งของ prevalence ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาเปิดกล้องวิดีโอมาดูภาพยนตร์ที่เคลื่อนไหวของ incidence กันบ้าง ตัวนี้แหละครับที่จะบอกเราเกี่ยวกับความเสี่ยงของการเกิดโรคใหม่ Incidence รูปแบบแรกที่เราจะทำความรู้จักคือ อุบัติการสะสม หรือ cumulative incidence ซี ไอ ครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ สาม เส้นและจำให้ขึ้นใจเลยคือ ตัวเศษของมันจะนับเฉพาะผู้ป่วยรายใหม่เท่านั้น และที่สำคัญไม่แพ้กันคือตัวส่วนครับ ตัวส่วนของ ซี ไอ จะต้องเป็นประชากรที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคณจุดเริ่มต้นเท่านั้น
คนที่ป่วยอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกจะถูกตัดออกไปจากตัวส่วนทันที เพราะเขาไม่มีความเสี่ยงที่จะป่วยใหม่ได้อีกแล้วไงครับ
เรื่องตัวหารนี่สำคัญแบบคอขาดบาดตายเลยนะครับสำหรับการคำนวณความเสี่ยง เพราะถ้าเรากำหนดตัวหารผิด ค่าความเสี่ยงที่ได้มันจะเพี้ยนทันที ลองคิดดูง่ายๆครับ ถ้าเราอยากรู้ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปากมดลูก เราจะเอาผู้ชายไปรวมในตัวหารได้ไหมครับ ไม่ได้แน่นอน เพราะผู้ชายไม่มีความเสี่ยง การรวมคนที่ไม่เสี่ยงเข้าไปในตัวหาร จะทำให้ตัวหารใหญ่เกินจริง และส่งผลให้ค่าความเสี่ยงที่เราคำนวณได้ ดูต่ำกว่าเป็นจริง ซึ่งมันอันตรายมาก อาจทำให้เราประเมินปัญหาต่ำไป และวางแผนรับมือผิดพลาดได้ครับ ดูตัวอย่างนี้กันครับ เราติดตามนักศึกษา แปดสิบ คน เพื่อดูการเกิดไข้หวัดใหญ่ มีนักศึกษาป่วยใหม่ สิบห้า คน แต่มี ห้า คนที่ลาออกไปก่อนโดยที่ยังไม่ป่วย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเขาป่วยหรือไม่ ในกรณีของ ซี ไอ ซึ่งเป็นสัดส่วนแบบง่ายๆ เราไม่สามารถนำคนที่เราไม่รู้ผลลัพธ์สุดท้ายมารวมในตัวส่วนได้ครับ เพราะมันจะทำให้การตีความค่าความเสี่ยงผิดเพี้ยนไป ดังนั้นเราจึงต้องนำ ห้า คนนี้ออกจากตัวส่วนทำให้ตัวส่วนที่ถูกต้องในการคำนวณคือ แปดสิบลบห้าเหลือ เจ็ดสิบห้า คนครับ แล้วค่า ซี ไอ ก็จะเท่ากับ สิบห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า
ในทำนองเดียวกันเลยครับสำหรับการศึกษาการเกิดมะเร็งปอดรายใหม่ในประชากร หนึ่งพัน คน ถ้าเรารู้ว่าณจุดเริ่มต้นมีคนที่เป็นมะเร็งปอดอยู่แล้ว สี่ คน คน สี่ คนนี้ก็จะไม่ใช่ประชากรกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคใหม่อีกต่อไป เพราะเขาป่วยอยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องนำ สี่ คนนี้ออกจากตัวส่วนทำให้ตัวส่วนที่ถูกต้องเหลือเพียง หนึ่งพันลบสี่ เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบหก คนครับ เห็นไหมครับว่าหลักการคือต้องเคลียร์ประชากรกลุ่มเสี่ยงให้ชัดเจนก่อนเสมอ
มาถึงคำว่า attack rate หลายคนได้ยินแล้วอาจจะงงว่ามันคืออะไร จริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ attack rate มันก็คือ cumulative incidence ดีๆ นี่เอง ไม่ได้มีสูตรคำนวณที่แตกต่างอะไรเลยครับ แค่เป็นศัพท์เฉพาะที่นักระบาดวิทยาสายสอบสวนโรค เขาชอบใช้กัน เวลาที่เกิดการระบาดในวงแคบๆ และในระยะเวลาสั้นๆ ครับ เช่น อาหารเป็นพิษในงานเลี้ยง หรือไข้หวัดใหญ่ระบาดในค่ายทหาร มันให้ความรู้สึกที่ดูรวดเร็วและรุนแรง สมชื่อ attack rate ครับ
ในตัวอย่างนี้หัวใจสำคัญคือการระบุกลุ่มเสี่ยงที่ถูกต้องให้ได้ครับ ความเสี่ยงในการเกิดอาหารเป็นพิษครั้งนี้จะจำกัดอยู่เฉพาะในกลุ่มคนที่ไปร่วมงานเลี้ยง หนึ่งพันสาม คนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับนักศึกษาทั้งหมดในมหาวิทยาลัย สองพันสามร้อยสี่สิบสาม คนเลย ดังนั้นตัวส่วนที่ถูกต้องหรือประชากรกลุ่มเสี่ยงของเราก็คือ หนึ่งพันสาม คน และตัวเศษคือจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ ค่า attack rate ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย หนึ่งพันสาม ครับ
เอาละครับ ซี ไอ หรืออุบัติการสะสมเนี่ย มันทำงานได้ดีในกลุ่มประชากรที่คงที่ที่เราสามารถติดตามทุกคนได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ในโลกความเป็นจริง โดยเฉพาะในการศึกษาที่ติดตามคนเป็นระยะเวลานานๆ มันมักจะมีคนเข้าๆออกๆตลอดเวลา
บางคนย้ายบ้าน บางคนเสียชีวิตจากสาเหตุอื่น หรือบางคนก็แค่ขาดการติดต่อไปเฉยๆ สำหรับสถานการณ์ที่มัน dynamic แบบนี้ ซี ไอ ที่ใช้ตัวหารเป็นจำนวนคนแบบนิ่ง ๆ เลยเริ่มจะไม่เหมาะ เราเลยต้องมีเครื่องมือที่แม่นยำและยืดหยุ่นกว่านั้นครับ ซึ่งก็คืออัตราอุบัติการณ์หรือ incidence rate
และนี่คือแนวคิดที่ผมว่ามันฉลาดมาก ๆ เลยครับ แทนที่จะใช้จำนวนคนเป็นตัวส่วนเหมือน ซี ไอ เจ้า incidence rate จะใช้ผลรวมของเวลาที่แต่ละคนมีความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า person time เป็นตัวส่วนครับ แนวคิดนี้ทำให้เราสามารถนับรวมข้อมูลจากทุกคนที่เข้าร่วมการศึกษาได้อย่างยุติธรรม ไม่ว่าคนคนนั้นจะถูกติดตามเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็ม หรือแค่ ห้า ปีก่อนจะป่วย ทุกช่วงเวลาที่เขายังไม่ป่วยและยังอยู่ในการศึกษาจะถูกนับเป็นเวลาที่เสี่ยง และนำไปรวมกันเป็นตัวส่วนทั้งหมดครับ
ในกลุ่มศึกษาตามรุ่นหรือ cohort นี้ เราจะคำนวณระยะเวลาที่เสี่ยงของแต่ละคน แล้วนำมารวมกันครับ อย่างเช่นผู้ป่วย A อยู่ในการศึกษาครบ ยี่สิบ ปีโดยไม่ป่วย ก็จะให้เวลาที่เสี่ยง ยี่สิบ person years ผู้ป่วย B ป่วยตอนปีที่ ห้า เวลาที่เสี่ยงของเขาก็จะหยุดนับที่ ห้า person years ส่วนผู้ป่วย C ขาดการติดตามไปตอนปีที่ สิบห้า เวลาที่เสี่ยงของเขาก็จะนับถึงแค่ สิบห้า person years เมื่อเราทำแบบนี้กับทุกคนแล้วนำมารวมกัน จะได้ตัวส่วนรวมทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยสอง person years of observation ครับ
จากข้อมูลเรามีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมด สาม คน ก็คือ B E และ F ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เสี่ยงทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง person years ดังนั้นอัตราอุบัติการณ์ก็จะเท่ากับ สาม หารด้วย หนึ่งร้อยสอง ครับ และเพื่อให้ตัวเลขเข้าใจง่ายขึ้น เรามักจะคูณด้วย ร้อย หรือ พัน ในที่นี้คูณ ร้อย ก็จะได้ค่าประมาณ สองจุดเก้าสี่ เคสต่อ ร้อย person years ซึ่งแปลความหมายได้ว่า ถ้าเราติดตามคนที่มีความเสี่ยง ร้อย คนเป็นเวลา หนึ่ง ปี เราจะคาดว่าจะพบผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ สองถึงสาม คนครับ มันบอกถึงความเร็วในการเกิดโรคได้ดีกว่า ซี ไอ ครับ
หลังจากที่เราวัดภาระโรคและความเสี่ยงกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูที่ผลลัพธ์สุดท้ายกันบ้างครับ นั่นก็คือ เมื่อป่วยแล้วโรคนั้นมันรุนแรงแค่ไหน
อัตราป่วยตายหรือ Case Fatality Rate ซี เอฟ อาร์ คือมาตรวัดความร้ายแรงของโรคที่ตรงไปตรงมาที่สุดครับ มันตอบคำถามที่เรียบง่าย แต่ก็น่ากลัวว่า ถ้าคนคนหนึ่งป่วยเป็นโรคนี้ โอกาสที่เขาจะเสียชีวิตจากโรคนั้นมีเท่าไหร่ โดยคำนวณจากสัดส่วนของคนที่เสียชีวิตจากโรค หารด้วยจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคนั้นทั้งหมดครับ
ตัวอย่างของโรคอีโบลาที่มีค่า ซี เอฟ อาร์ สูงถึงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ตัวเลขเพียงตัวเดียวนี้สามารถสื่อถึงความรุนแรงสุดขีดของโรคได้อย่างไร มันหมายความว่าในจำนวนผู้ป่วยอีโบลา หนึ่งร้อย คน จะมีผู้เสียชีวิตเกือบ หกสิบเอ็ด คนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากและน่ากลัวมากครับ
มาถึงเครื่องมือทางระบาดวิทยาชิ้นสุดท้าย และอาจจะเป็นชิ้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนี้กันแล้วนะครับ เรากำลังจะเปลี่ยนจากการวัดสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มาสู่การพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยค่าที่เรียกว่า reproduction number หรือค่า R ครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องแยกให้ออกระหว่าง อาร์ ศูนย์ หรือ อาร์ ศูนย์ กับ R effective หรือ อาร์ ที นะครับ อาร์ ศูนย์ คือศักยภาพโดยธรรมชาติของเชื้อโรคในการแพร่กระจายแบบเต็มที่ โดยสมมุติว่าเชื้อนั้นเข้าไประบาดในประชากรที่ไม่มีใครมีภูมิคุ้มกันเลย และไม่มีมาตรการควบคุมใด ๆ ทั้งสิ้น มันจึงเป็นค่าคงที่เชิงทฤษฎีของเชื้อโรคนั้นๆ ส่วน อาร์ ที คือค่าการแพร่กระจายตามจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยต่างๆ เช่น การฉีดวัคซีน การใส่หน้ากาก หรือการเว้นระยะห่าง ดังนั้น อาร์ ที จึงเป็นค่าที่เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน และเป็นสิ่งที่นักสาธารณสุขใช้ติดตามสถานการณ์จริงครับ การแปลผลค่า อาร์ ที ถือเป็นหัวใจสำคัญของการกำหนดนโยบายสาธารณสุขเลยครับ ตัวเลขมหัศจรรย์ก็คือ หนึ่ง ถ้าค่า อาร์ ที มากกว่า หนึ่ง หมายความว่าการระบาดกำลังขยายตัว ผู้ป่วย หนึ่ง คนสามารถแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้มากกว่า หนึ่ง คนเหมือนไฟลามทุ่ง ถ้า อาร์ ที เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าสถานการณ์คงที่ โรคอาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น และถ้า อาร์ ที น้อยกว่า หนึ่ง ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเรา หมายความว่าการระบาดกำลังหดตัวลง และจะค่อยๆ หมดไปในที่สุดครับ แผนภูมินี้ช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากครับ จะเห็นว่าโรคหัดหรือ measles มีค่า อาร์ ศูนย์ สูงมหาศาล คือประมาณ สิบสองถึงสิบแปด หมายความว่าผู้ป่วยหัด หนึ่ง คนสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ถึง สิบสองถึงสิบแปด คน ในสภาวะที่ไม่มีใครมีภูมิคุ้มกันเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมโรคหัดถึงติดต่อง่ายมาก และทำไมการฉีดวัคซีนถึงสำคัญสุดๆ เทียบกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดั้งเดิมที่มี อาร์ ศูนย์ ประมาณ สองถึงสาม หรือไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม จะเห็นว่าศักยภาพในการแพร่กระจายมันต่างกันลิบลับเลยครับ กราฟของค่า อาร์ ที ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาสำหรับโรคอย่างโควิด สิบเก้า จะมีลักษณะขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งการขึ้นลงนี้มันสะท้อนผลกระทบโดยตรงจากการกระทำของพวกเราทุกคนที่มีต่อความสามารถในการแพร่กระจายของไวรัสครับ ช่วงไหนที่ค่า อาร์ ที ลดลง ก็แสดงว่ามาตรการควบคุมโรคต่างๆ ได้ผลดี แต่ถ้าช่วงไหนที่มันดีดสูงขึ้น ก็อาจจะหมายถึงมาตรการหย่อนยานลง หรือมีสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ระบาดได้เร็วกว่าเดิมเข้ามาครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ การทำความเข้าใจมาตรวัดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเรียนรู้เชิงวิชาการ แต่มันคือการที่เราจะรู้ว่าเราควรจะดึงคันโยกตัวไหน ตั้งแต่พฤติกรรมส่วนบุคคล ไปจนถึงนโยบายระดับประเทศ เพื่อควบคุมการระบาดและรักษาชีวิตผู้คนไว้ให้ได้ การกดค่า อาร์ ที ให้ต่ำกว่า หนึ่ง และรักษามันไว้ให้ได้ คือเป้าหมายร่วมกันของพวกเราทุกคนครับ อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ